สวัสดีได้อจ้ะเออ Tutaphafanค่ะ อยู่สวนหลังบ้านค่ะ คลิปนี้ก็บอกว่าสิเลย นั่งตากแดดกับ Tutaphafanค่ะ พี่แดดพันมาพอดีเลยค่ะนี่ เออก็นึกว่าพันสิบ่มาแล้วมื้อนี้มาค่ะ นิดนึงก็ยังดีแม่บ่มานั่งตากแดดก็เอ้ยเนาะโอ้ตั้งกล้องก่อนเขาจะพันกล้องอันล้มด้วยนี่ เอาแบบนี้เลิกบัวค่ะเนาะโอ้ครับเอิ้นน่ะถือเอาเอิ้นน่ะจับเอาค่ะ เพราะว่ามันนั่นเอาค่ะ ดีใจค่ะเบิ่งแดดพี่แดดมาก็ยังได้นั่งตากแดดอยู่ แดดก็บ่จ้าปานใดแต่ว่าก็มีความสุขเด้อค่ะ เพราะว่าอันพันส่องถึกผิวพรรณนี่นะมันก็คืออันความสดชื่นก็อุ่นๆค่ะ อุ่นๆบ่ถึงกับร้อน เพราะว่าอันแดดพันบ่ได้แหงแดดบ่จ้าคลิปนั่งตากแดดค่ะ ได้นั่งตากแดดจนใดก็ดีใจค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ถ้าคิดว่าโอ้แดดพี่แดดต้องมาเพิ่นก็มาจริงๆแม่นบ่แดดมาก็ท้องฟ้าก็สดใสเด้อค่ะ เป็นสีครามเลยนี่ อันแดดพี่แดดเหี้ยก็เป็นมืดตึ๊บไปเลยค่ะมื้อนี้เอ้ยเอ็ดแต่เด้อเอ้ยมักผมค่ะ เบิ่งอันนี้เห็นไหมจึงได้เสื้อหมวกอันเอ้ยมักผมไว้ จักสองสามชั่วโมงเอ้ยน่ะไปล้างมันออก พอดีเอ้ยย้อมผมแล้วเอ้ยเลยมามักผมค่ะ มักผมไว้อันเพราะว่าถ้าผมย้อมนี่เราก็ต้องอันดูแลผมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันสภาพผมมันก็แห้งแม่นบ่ ก็เลยมักมักน้ำยาอัน มักยาน้ำยาอันมักผมค่ะเพิ่มวิตามินนำผมนำเนาะ พูดนะคะแรงๆบ่เอ้ยยังน่ะไปล้างมันออก เอ้ยก็เว้าไปหมดเลยค่ะคุยให้ฟังเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นอัน แบบสไตล์คลิปอันคุยกันแบบสบายๆแม่นบ่เราก็ต้องคุยมันก็ต้องคุยกันแบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะ เบิ่งธรรมชาติคุยกันบอกว่าหามหาพี่แดดพี่แดดก็ออกคืออัน ได้นั่งกับพี่แดดจนได้แม่นบ่ ถามมาพี่ลมพี่ลมก็มาพี่ลมก็มาพัดให้เข้ากล้องนำค่ะ ก็ขอบคุณธรรมชาติหลายๆเอ่ยว่าแม่นบ่ นี่แดดจ้าแล้วจ้านี่ โอ้ยะ คาน ยะ โอ้แฟนเอ้ยเอ้ยเอิ้นเรียกไปก่อนเด้อค่ะเด้อบัดนี้เด้อสวัสดีเด้อจ้าคลิปนี้ก็นั่งตากแดดกับ Tutaphafan